สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคาบนี้นะครับก็เป็นคาบคณิตศาสตร์นะครับให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 3 เรื่องเศษส่วนนะครับ ให้เปิดไปที่หน้า 73 นะครับ หน้า 73 เนี่ยมันจะเป็นเรื่อง การหารเศษส่วนนะครับด้วยจำนวนนับนะครับ มาดูการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับคืออะไรนะครับ ก็คือการที่เรามีเศษส่วนอยู่นะครับ เรามีเศษส่วนอยู่จำนวนหนึ่งแล้ว เรามีการ แบ่งเศษส่วนนั้นนะออกเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่1นะครับ อาจารย์เกรียงไกรเนี่ยมีเค้กส้มอยู่1/2ก้อน นะครับตัดแบ่งออกเป็น4ส่วนส่วนละเท่าๆกันนะครับจะได้ส่วนละเท่าไหร่1/2ก้อนความหมายของ1/2ก้อนก็คือมีเค้กอยู่ครึ่งก้อนก็คือส่วนนี้นะครับ แล้วเขาตัดเค้กครึ่งก้อนเนี่ยออกเป็น4ส่วน ส่วนละเท่าๆกันนะครับ ตัดออกเป็น4ส่วนนะแบ่งครึ่งตัดครึ่งก้อนเนี่ยเป็น4ส่วนนะครับ วิธีคิดนะครับอาจารย์เกรียงไกรเนี่ยมีเค้กส้มอยู่1/2ก้อนนะก็คือครึ่งนี้นะครับ เขาก็ตัด นะครับตัดแบ่งออกเป็น4ส่วน ตัดแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับเราก็จะได้ ส่วนละ1/2นะครับหารด้วยนะ สังเกตไหมครับจะใช้เครื่องหมายหารเพราะว่าการแบ่งเนี่ยการแบ่งคือการหารนะครับ1/2แบ่งเป็น4ก็คือ1/2นะครับ1/2แบ่งก็คือหาร1/2หารด้วย4นะครับ เราก็จะได้ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ1/2หาร4นะครับเท่ากับ1/8ก้อนเพราะฉะนั้นในแต่ละส่วนเนี่ย นะครับที่เขาแบ่งเป็น4ส่วนเนี่ยก็จะมีค่า อันนี้ก็คือมีค่า1/8ก้อนนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีคำนวณนะครับ นักเรียนยังจำประโยชน์สัญลักษณ์ของเราได้ใช่ไหมครับ มีเค้กอยู่1ส่วน8 1/2ก้อนนะครับ แบ่งการแบ่งคือการหารนะครับแบ่ง ออกเป็น4ส่วน นะครับ เท่ากับ1/2หารด้วย4ส่วน1นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ จะเห็นว่าเลข4เนี่ยครับจาก ตอนแรกเป็นจำนวนนับใช่ไหมครับเราแปลงให้มันเป็นเศษส่วน จำนวนนับทุกตัวนะครับจะส่วนด้วย1เสมอนะเห็นไหม4ก็กลายเป็น4ส่วน1นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับเราก็จะได้ว่า1/2คูณ พอกลับส่วนเป็นเศษกับเศษเป็นส่วนเนี่ยนักเรียนจากเครื่องหมายหารก็กลายเป็นเครื่องหมายคูณนะครับเราจะกลับ เศษส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น1ส่วน4นะครับ บนคูณบนนะครับ1คูณ1ได้1ใช่ไหม ล่างคูณล่าง2คูณ4ได้8นะครับ ก็จะได้ว่า นะครับ1ส่วน2คูณ1ส่วน4เท่ากับ1ส่วน8นั่นเองนะครับ จะคล้ายๆกับการ หาร จะคล้ายๆกับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะครับหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนแต่อันนี้นะครับเราจะหาร เศษส่วนด้วยจำนวนนับ เศษส่วนเนี่ยหารด้วยจำนวนนับนะครับถ้าหารด้วยจำนวนนับนะครับเราจะต้องแปลงจำนวนนับให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะครับ อันนี้นะครับจำนวนที่อยู่ด้านหลังของเครื่องหมายหารนะครับเราจะกลับนะครับ จากเครื่องหมายหารก็กลายเป็นเครื่องหมายคูณนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน4ก็บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับเราลองมาดูตัวอย่างที่2 6เศษ2ส่วน3หารด้วย4 6เศษ2ส่วน3เนี่ยเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับ นักเรียนก็ตั้งโจทย์นะครับ6เศษ2ส่วน3หารด้วย4เท่ากับ เราจะต้องแปลงจำนวนคละนะครับ ซึ่ง6เศษ2ส่วน3เนี่ยนะเป็นจำนวนคละเราจะต้องแปลงให้เป็นเศษเกินนะ เราก็จะได้ว่า6เศษ2ส่วน3นะครับเท่ากับ เอา6นะครับไปคูณกับ3นะ6คูณ3เท่ากับ18 18นะครับไปบวกกับตัวข้างบนก็คือบวก2 18บวก2ก็คือ20นะครับเราก็จะได้20ส่วน3นะ3มาจากไหน3ก็คือมาจากตรงนี้นะครับอันนี้มันเป็นเลข3ข้างล่างเราก็ต้องส่วน3เหมือนเดิมนะ อันนี้เราแปลงแล้วนะครับอันนี้เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มมันจะส่วนด้วยอะไรเสมอ ใช่แล้วครับส่วนด้วย1นะ เราก็จะได้ว่า20ส่วน3นะครับเนี่ย20ส่วน3ก็คือเราแปลงมาจากจำนวนคละนะครับ หารด้วย4ส่วน1จากนั้นนะครับ ก็จะได้20ส่วน3นะครับเปลี่ยนจากการหารเป็นการคูณ ถ้าเราเปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วเราจะต้องกลับ เศษส่วนที่อยู่ด้านหลัง เครื่องหมายหารใช่ไหมครับก็คือ4ส่วน1ก็จะได้ก็กลับกันนะครับก็จะกลายเป็น1ส่วน4 1ส่วน4จากนั้นนะครับ เราก็ อาจจะมีการตัดทอนกันเลยก็ได้นะครับ4ไปตัด20นะครับได้5โอเค นะครับ5ไปคูณกับ1ก็ได้5ใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะครับข้อนี้ก็จะกลายเป็น5ส่วน3 5ส่วน3เราสามารถแปลงให้เป็น จำนวนคละได้นะครับ5ส่วน3เนี่ยมันเป็นเศษเกินเราสามารถแปลงเป็นจำนวนคละได้ก็คือ เราเอา5นะครับ หารด้วย3 3 1เป็น3เศษ2นะครับก็จะได้ว่า1เศษ2นะครับเนี่ยเศษ2เศษนี้นะครับ1เศษ2ส่วนตัวเดิมก็คือส่วน3นะครับ ก็ตอบ1เศษ2ส่วน3นะ ถ้าอยากลองตัดเลขเก่งๆน้องๆต้องท่องสูตรคูณให้แม่น ข้อสังเกตมาดูข้อสังเกตนะครับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับเนี่ยถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนคละนะครับจะทำให้จำนวนคละนั้นเป็นเศษเกินก่อนแล้วจึงหารตามปกตินะ โอเคเรามาดูนะครับแบบฝึกหัดที่11การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะครับข้อที่1พิจารณารูปภาพแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะครับ มาดูข้อ2ย่อยนะครับ1ส่วน2 1ส่วน2นะครับ ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน มี ขนมชั้นใบเตย1ส่วน2ถาดเนี่ย1ส่วน2ถาดก็คือครึ่งหนึ่งนะครับของถาดหนึ่ง แบ่งออกเป็น3ชิ้นเท่าๆกันนะครับจะแบ่งได้1นักเรียนก็เอา1ส่วน2เนี่ยนะครับ ไปหารกับ3ถาดเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ไป ทดในกระดาษทดนะครับสมมุติครูทดในกระดาษทดนะ1ส่วน2อันนี้ก็จะเป็น1ส่วน2หาร3ส่วน1นะครับ แปลงจาก3เป็นจำนวนนับให้มันเป็นเศษส่วนใช่ไหม เท่ากับ1ส่วน2คูณเปลี่ยนเครื่องหมายคูณแล้วเราจะต้องทำไงครับจำได้ไหมใช่แล้วครับเราจะต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะครับจาก3ส่วน1ก็จะกลายเป็น1ส่วน3บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับอันนี้ก็จะได้1คูณ1เท่ากับ1นะครับ ล่างคูณล่างก็คือ2คูณ3 2คูณ3ก็คือ6นะครับก็จะได้1ส่วน6นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่ 3 ถึง ข้อที่ 6 นักเรียนไปทำเองนะครับ เป็นการบ้าน เรามาดูข้อ 2 ใหญ่แสดงวิธีทำ เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีทำข้อ 2 ย่อยให้ดูนะครับ2เศษ4ส่วน7หารด้วย6นะครับ เราจะต้องแปลง2เศษ4ส่วน7เนี่ยให้เป็นจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ขออภัย อันนี้เป็นจำนวนคละนะ เราต้องแปลงให้เป็นเศษเกิน 2เศษ7 2เศษ4ส่วน7นะครับ ก็เอา2เนี่ยไปคูณกับ7 2คูณ7เป็น14ใช่ไหม14เนี่ยไปบวกกับตัวข้างบนนะครับ เอาตัวข้างหน้ามาคูณกับตัวข้างล่าง จากนั้นเอาผลคูณเนี่ยมาบวกกับตัวข้างบนนะ มันจะเป็นแพทเทิร์นนะครับ ก็จะได้ 18ส่วน7เราแปลงแล้วนะ18ส่วน7หาร6ส่วนอะไรนักเรียน จำได้ไหม6ส่วนอะไรครับ6เป็นจำนวนนับใช่ไหมครับ แปลงจำนวนนับให้เป็นเศษส่วนต้องเอามาส่วนใช่แล้วครับส่วน1นั่นเองนะครับ จากนั้น เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับอันนี้เราดึงลงมาเลยนะ18ส่วน7เราดึงลงมาเลย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับก็จะได้6จาก6ส่วน1ก็จะกลายเป็น1ส่วน6นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัดกันนะครับ6เนี่ยไปตัด18 6คูณอะไรได้18ก็คือ6คูณ3เป็น18นะครับ6คูณ3เป็น18ก็จะได้นะครับ3ส่วน7นั่นเองเพราะว่า3ไปคูณกับ1ก็ได้3เหมือนเดิมใช่ไหม7นะครับก็ดึงลงมาก็เป็นส่วน7เหมือนเดิม นักเรียนอาจจะตอบถ้ามันหารไม่ลงตัวแบบนี้นักเรียนตอบเป็นเศษส่วนเลยก็ได้นะครับ โอเคก็จะได้คำตอบก็คือ3ส่วน7โอเคครับสำหรับ ข้อ3จนถึงข้อ8นะครับข้อ3ถึงข้อ8นะครับให้นักเรียนไปทำเองแล้วก็ ไปทำข้อ3ใหญ่ด้วยครับแสดงวิธีทำลงใน สมุดแบบฝึกหัด อันนี้ให้ข้อ3ใหญ่ให้นักเรียนตอบลงไปเลยนะครับ นักเรียนตอบลงไปในช่องว่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานของเราก็จะมีหน้า75หน้า76แล้วก็หน้า77 3หน้านะครับส่งภายในวันนี้นะนักเรียน ครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดี